สวัสดีค่ะ น้ำสุกี้เบิด เฮ็ดน้ำสุกี้อีกแล้วมื้อนี้ นี่ หม้อที่สองเบิดไปแล้ว โอ้ย หม้อแรกเบิดไปแล้วนี่ หม้อที่สองเริ่มมาอีกแล้วนี่ บุบุบุอีกแล้วนี่ หัวฟูลังงางเลยล่ะ ป้าวันน่ะนะ นี่ น้ำจิ้มสุกี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่หอมๆ แซ่บๆ นี่ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันแหน่ ผู้ใดแวะมาเมืองชลบุรีกะอำเภอหนองไม้แดงกะแวะมาหาป้าวันแหน่เด้อ สิให้กินฟรีดอก บ่ขายดอก เอฟซีน่ารักสุดสวยสุดหล่อ แวะมาหาป้าวันแหน่เด้อ นี่ เดี๋ยวสิให้อันกินฟรี บ่ต้องจ่ายเงินดอก ขอแต่กดติดตามแหน่ก็ดีใจแล้ว มีเพื่อนคุยแก้เหงาก็ดีใจแล้ว ป้าวันน่ะนะ อันแวะมาทางเมืองชลบุรีก็แวะมาหาป้าวันแหน่เด้อ ผู้ใดก็ได้มาเที่ยวอันพัทยา มาเที่ยวอันบางแสน มาเที่ยวไสก็ได้ แวะเข้ามาหา ป้ามะลิวัลย์ตามสั่งเด้อ ลูกชายหล่ารูปหล่ออยู่ไสก็มากินนำป้าวันแหน่เด้อ สิให้กินฟรีดอกเด้อ บ่จ่ายตังค์ดอก คิดฮอดทุกผู้ทุกคนเด้อ อยู่ไสก็ได้ เพื่อนๆ นี่ล่ะ เดือดปัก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 อยู่นี่ เข้มข้นซะละ โอ้ย บ่คิดว่าสิมีเมนูของตัวนี้เกิดขึ้นได้จั่งใดนี่ คนเฮ็ดบ่มักกินพอเม็ด แต่ว่าเมนูนี้มันเกิดขึ้นมาได้จั่งใดนี่ อัตโนมัติเลยนี่ เห็นเขาเฮ็ดก็เฮ็ด เรียนรู้นำเขาไปแล้ว เมนูสุกี้ว่าซั่นว่า ย่างออกนี้บ่ได้เด้นี่ มันสิไหม้ เบิ่งน้ำมันเดือดดุดๆๆๆ อยู่นี่ล่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ เปิดช่องแรกกะโดนอีเมลอันจำบ่ได้ เปิดช่องที่สองก็บ่ฮู้ว่าอีเมลสิหายอีกหรือบ่ คันหายสุดนี่ก็สงสัยสิเลิกทำยูทูบแน่นอนเลย แต่ว่าจดไว้อยู่ดอก ให้เพื่อนๆ มารับชมนำแหน่เด้อ หอมห่วยๆ เลย โอ้ คันมีเหล้าจีนน้ำมันงาใส่นำนี่ โอ้ย สุดยอดเลยนี่ ประเทศไทย เหล้าจีนน้ำมันงาใส่เข้าไปมันจะหอม โอ้ย คุณนายเอ้ย ก็คือบ่บอกแม่แน่เนาะ ปล่อยให้แม่ยืนเฮ็ดเสลออยู่
เห็นถ่ายคลิปอยู่เนาะ
ก็แม่ยับขาออกให้แน่ก็ว่าตัว เอ้า กวาดไป ก็ทำความสะอาด เจ้าของก็ถ่ายคลิป สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย